พูดแนะนำตัวเองยังไงให้คนอยากกดติดตามช่อง YouTube ของเราครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ พี่น้องท่านไหนที่คิดแตกต่างอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หลักการของผมก็คือว่าเรานะครับจะต้องพูดสั้นๆ แล้วก็จะต้องพูดก่อนที่จะเข้าเนื้อหาหลักของเราครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องไหว้ทักทายคนดูก่อนครับ เหตุผลก็เพราะว่าคนไทยครับชอบคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองนะครับ ผมจะทำให้ดูครับ เราทำอย่างนี้นะ ไหว้ก่อนแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับ ผมอะไรไปเห็นไหมครับผมอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ อย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราก้มหน้าเสร็จปุ๊บแล้วเราพูดไปด้วย มันจะทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียง ก้มหน้าเสร็จปุ๊บเงยขึ้นมาแล้วค่อยบอกว่าสวัสดีครับ อย่างนี้นะครับผมไหว้ทักทายแสดงความอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนคนไทยชอบครับ ต่อมา step ที่สองครับเมื่อเราไหว้จบปุ๊บให้เราพูดชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อช่องด้วยนะครับเหตุผลคือพูดชื่อตัวเองทำให้คนจำแบรนด์เราได้ก็คือชื่อเรา แล้วก็ให้คนจำชื่อช่องด้วยนะครับนะเราดูกันเลยนะครับผมนี่ครับ สวัสดีครับ ผมเสกสรรจากช่องเสกสรรปั้น YouTube ครับ เห็นไหมครับผมพี่น้องก็เป็นอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอะไรจุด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 จากช่องอะไรทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ step ที่สอง step ที่สามครับจะมีตัวเลือกให้พี่น้องเลือกอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือให้เราบอกผลงานหรือรางวัลที่เราได้รับมา เรามีผลงานอะไรบ้างหรือเราได้รับรางวัลอะไรก็บอกออกไปเพื่อที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรานั่นเองครับ เช่น สวัสดีครับ ผมเสกสรรจากช่องขาหมูเสกสรรซึ่งได้รับรางวัลมิชลินสามดาวครับ เห็นไหมครับ ผมเคยได้รับรางวัลมิชลินสามดาว ผมก็เอามาบอกด้วยเพื่อที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือครับผม อันนี้คือรูปแบบแรกของ step สามครับ รูปแบบที่สองของ step สามนะครับก็คือบอกประสบการณ์ที่ผ่านมาครับว่าเราครับไปเคยไปทำงานที่ไหน สถานที่ทำงานเราเนี่ยคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ ผมเสกสรรจากช่องขาหมูเสกสรรครับ ซึ่งเปิดมานานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีครับ เห็นไหมครับคำว่าเปิดมานานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยฟังดูแล้วก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือมันเพิ่มมากขึ้น นี่คือการบอกประสบการณ์ หรือสถานที่ทำงานที่ผ่านมานั่นเองครับ นี่นะครับก็คือหลักการพูดแนะนำตัวเองของผมนะครับนะอย่าลืมนะเริ่มต้นด้วยการสวัสดีก่อนเพราะคนไทยชอบคนอ่อนน้อมถ่อมตนเสร็จแล้วแนะนำชื่อแล้วก็พร้อมชื่อช่องนะครับแล้วก็ step สุดท้ายก็คือเราอาจจะบอกผลงานความสำเร็จของเราที่ผ่านมาหรืออาจจะเลือกบอกประสบการณ์หรือสถานที่ทำงานที่เราเคยทำมานะครับทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับดูนะครับผม สวัสดีครับผมเสกสรรจากช่องเสกสรรขาหมูนั่นเองครับซึ่งได้รับรางวัลมิชลินสามดาวหรืออาจจะบอกว่าเสกสรรขาหมูซึ่งเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีนี่คือการแนะนำตัวนั่นเองครับนะพี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้นะครับนะวันนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามาถ่ายตอนดึกเลยนะก็เลยต้องถ่ายในบ้านครับเพราะว่าวันนี้มีพี่น้องจากศรีสะเกษครับผมโอ้มาเรียนถึงนี่เลยนะแล้วก็โอ้โหเรียกว่าติวกันเข้มเลยนะครับกลับไปบ้านก็จะได้ทำคลิปกันเป็นเลยนะครับพี่น้องท่านไหนครับที่อยากจะทำ YouTube แบบจริงจังนะครับแนะนำว่าดูฟรีๆจากช่องของผมได้เลยนะครับไม่ต้องมาลงเรียนนะดูแล้วทำให้มันเป็นถ้าไม่เป็นอย่างไรมาปรึกษาผมผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกคนเลยนะครับถ้ายังแบบว่าอยากจะเรียนจริงๆค่อยว่ากันทีหลังอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะดูฟรีในช่องได้เลยนะครับผมจะช่วยเหลือทุกท่านให้มีรายได้มีชื่อเสียงและจะสำเร็จไปด้วยกันแน่นอนครับ